บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม สมกับการรอคอยมาตั้งนานนะคะ วันนี้อนุมัติแล้วค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ห้า ซึ่งล่าสุดนะคะ เตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชน ผ่านโครงการคนละครึ่งเฟสห้า แปดร้อย บาทต่อคนต่อรายค่ะ ผู้สูงอายุผู้พิการคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยเช่นกัน ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารข่าวด่วนที่สุดจากที่ประชุมครม.นะคะ มีการเคาะโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชม ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมที่ประชุมครม.มีการอนุมัตินะคะเคาะโครงการคนละครึ่งเฟสห้าคนละแปดร้อยบาท โดยให้สิทธิพี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะมีรายงานข่าวด่วนล่าสุดจากทำเนียบรัฐบาลนะคะ แจ้งว่าที่ประชุมครม.ค่ะ มีการเห็นชอบโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ห้าด้วยวงเงิน สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะคะ โดยจะให้เงินไม่เกินคนละแปดร้อยบาทตลอดระยะเวลาของโครงการ ซึ่งจะกำหนดจำนวนประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต่อจากโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคน จะได้รับเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับรายละเอียดของโครงการนะคะ ก่อนหน้านี้สิ้นสุดในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ไปแล้ว และในเดือนนี้นะคะ ครม.ก็มีการเคาะเพิ่มแล้วก็อนุมัติเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งเฟสห้าจ่ายเงินจริงให้กับพี่น้องประชาชนท่านละแปดร้อยบาทต่อคนนะคะสำหรับระยะเวลาหนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุก็จะได้รับสิทธิ์วงเงินเพิ่มกำลังซื้อไปแล้วก็เติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ค่ะ ซึ่งในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเริ่มลงทะเบียนประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ